คือคุณลุงท่านหนึ่งด้วยความที่แกอายุมากแล้วแล้วแกก็มีโรคประจำตัวแล้วแกเอาที่ดินฮะหลายไร่ไปจำนองเอาไว้น้องออนครับคนใจดีท่านผู้ชมครับเมื่อเห็นว่าคุณลุงไม่มีเงินที่จะจ่ายแล้วครับเพราะว่าค้างส่งมาตั้งหลายเดือนแล้วนะน้องออนสงสารแล้วก็เลยยกหนี้ให้แล้วก็คืนโฉนดที่ดินไปให้ดูคลิปนี้ครับ
ให้ลุงเขานะคะเพราะว่า เงินมื้อนะสำหรับเรามันน้อยไงอาบุญนะ แต่สำหรับเขามันมากแล้วลุงแกก็ไม่ค่อยสบายซึ่งก็ ลุงไม่ค่อยสบายเจ็บออดๆแอดๆด้วยเราก็ไม่ใจดำกับเขานะยกนี้ให้เขาไปถึงนี้สัญญากะชีเรียบร้อย ให้ลุงได้ทำมาหากินต่อไปไม่ต้องยกนี้ให้ลุงเขานะคะเพราะว่า
คนชุมพรครับคนปากใต้โอ้ใจดีจังเลยครับน้องออนนะครับยก
เงินมื้อนะสำหรับเรามันน้อยไง
หนี้ให้คืนโฉนดให้กับลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้
อาบุญนะ แต่สำหรับเขามันมากแล้วลุงแกก็ไม่ค่อยส็บายซึ่งก็
แล้วก โพสต์ไปนะครับระบุข้อความว่ายกหนี้ให้ลูกหนี้กรณีนี้
ลุงไม่ค่อยสบายเจ็บออดๆแอดๆด้วย
ลูกหนี้อายุเยอะก็คือคุณลุงนะครับมีโรคประจำตัว
เราก็ไม่ใจดำ กับเขานะ ยกนี้ให้เขาไปซึ่งนี้สัญญากะชีเรียบร้อย
ลูกหนี้นะครับลุงแกขอผ่อนจ่ายแต่ว่าทางเราเนี่ยยกให้ลุงลุงจะได้สบายใจ
ให้ลุงได้ทำมาหากินต่อไปไม่ต้อง
ลุงจะได้ไม่ต้องเครียดเพราะว่านะครับการเครียดจากการมีหนี้มีสินแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะ
ไม่ต้องลุงไม่ต้องกังวลว่าติดหนี้น้องเดี๋ยว ใจไปยึดที่ยึดบ้านอะไร
ถ้าโดนยึดบ้านไปแล้วยึดที่ไปแล้วเนี่ยจะมีบ้านอยู่ไหม จะมีที่อยู่ไหมมันทุกข์ทรมานใจนะครับและจากกรณีนี้
ทีนี้ให้เปลี่ยนนะเรื่องที่ดินนะน้องคืนนะ
ลุงแกค้างผ่อนดอกมา6 เดือนแล้วครับถือว่าเอาจริงๆนะในทางกฎหมายก็คือหลุดจำนอง
น้องคืนถ้าน้องเอานี่หลักล้านนี่น้องได้เลยนะเนี่ย น้องได้เป็นล้านเลยนะแต่ว่าน้องไม่เอาน้องให้
ก็คือต้องเสียที่ดินผืนนี้ไปแล้วล่ะแต่คุณออนอนงครับก็บอกว่าไม่ยึดนะ
ลุง
อืม
ขอมอบกลับให้ลุงนะเป็นของขวัญให้ลุงนะแล้วก็ยกคำสอนของปู่ด้วยครับปู่เคยสอนคุณออนอนงไว้ว่าผ้าคีริ้วเนี่ยย่อมสกปรกเพื่อให้สิ่งอื่นสะอาด
ทีนี้ไม่ต้องเครียดกินได้นอนหลับนะ ยกนี้ให้ ลุงเขานะคะเพราะว่า
อืม
ปู่ผู้ล่วงลับได้สอนเอาไว้
เงินมื้อนะสำหรับเรามันน้อยไง
โอ้น่ารักนะ
น่ารักจริงๆเลย
อาบุญนะ
ค่ะ
แต่สำหรับเขามันมากแล้วลุงแกก็ไม่ค่อยสบายซึ่งก็
ชื่นชมนะครับ ซึ่ง มันมีสองด้านคุณผู้ชมครับเมื่อเธอใจดีแบบนี้ยกหนี้ให้ลูกหนี้เนี่ยฝั่งสังคมโซเชียลเมื่อเห็นคลิปแล้วก็เข้าไปชื่นชมนะขอให้เจริญเจริญนะขอให้ครอบครัวมีความสุขแต่บางส่วนและเยอะด้วย
ลุงไม่ค่อยสบายเจ็บออดๆแอดๆด้วยเราก็ไม่ใจดำ กับเขานะ ยกนี้ให้เขาไป ซึ่งนี้สัญญาก็ชีเรียบร้อย
inbox ไปถามคุณออนอนงขอยืมตังค์หน่อย
ให้ลุง
โอ้ยบล็อกไปเลยค่ะ
ไม่ให้ คุณออนอนงนะครับหรือว่าน้องออนนะครับนี่ครับคนใจดีของคนปักใต้นะครับที่ชุมพรอายุ
สำหรับคนที่สอนอบรมให้เราได้เป็นคนแบบนี้แล้วก็มาถึงจุดนี้มาถึงวันนี้ได้นะ
37 ปีเธอทำธุรกิจนะครับรับซื้อขายพืชใบกระท่อมสดทั่วประเทศนะครับ แล้วแกก็บอกว่ายกหนี้ให้ลูกหนี้นะ 2เจ้านะ
คือปู่กับยาที่เลี้ยงเรามานะคะชื่อ
และตั้งเป้าไว้ว่าจะยกหนี้ให้กับคนที่เขาลำบากจริงๆเพื่อสร้างกุศลให้กับตัวเองและครอบครัว
นายจำนงชัยมหาแก้วซึ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อปีที่แล้ว สอน
ฟังน้องออนครับคนใจดีของคนชุมพรและคนปักใต้ครับ
เราว่าวันหนึ่งอะถ้าเราอะยืนหรือว่าเดินปีเนี่ยปี67เนี่ย จะทำบุญโดยการยกหนี้ให้เจ้าหนี้2 ราย เราก็ติดตามเจ้าหนี้ไอ้ลูกนี้สองคนเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเขาลำบากจริงเขา ลุงผู้ชายนั้นนะเขามีโรคประจำตัวแล้วภรรยาเขาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยแล้วก็สภาพการเงินในครอบครัวคือแย่เลยเพราะว่าทำงานรับจ้างทั่วไปมีงานบ้างไม่มีงานบ้างเรารับรู้มาแบบนี้ซึ่งน้องอีกคนนึงอ่ะเป็นคนในร่วมวงการแม่ค้ากระท่อมเหมือนกันคือเขาถูกโกงจนลม ล้มแล้วล้มอีกก็คือว่าทุก
คุณออนอนงบอกว่ามี 2เจ้านะที่ยกหนี้ให้เจ้าแรกที่เราเห็นในคลิปก็คือคุณลุงท่านนี้ที่ดิน 4ไร่กว่านะครับมูลค่าที่ดินเนี่ยหลักล้านค้างส่งดอกมา6 เดือนเป็นเงิน
ให้ลุงเขามาข้ามว่า เงินนี้มาถ้าเรามันน้อย ก็มีนะ แต่สำหรับเขามันมากแต่ลุงแกจะไม่ค่อยสบายซึ่งก็
50,000 บาทสงสารแกก็เลยยกให้เลยนะครับส่วนรายที่ 2 นะครับเขาไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเห็นแล้วมันก็เจ็บปวดหัวใจสงสารแบบเนี้ย
ลุงไม่ค่อยสบายเจ็บออดๆแอดๆด้วย เราก็ไม่ใจดำ กับเขานะ หยกนี้ให้เขาไป
ก็เลยตัดสินใจยกหนี้ให้กับทั้ง2 คนนะครับขอให้เจริญเจริญนะครับคุณออนอนง
ซึ่งมีสัญญากะชีเรียบร้อย